กราบสวัสดีครับมากับช่อง Pee sai Burn วันนี้เราจะมารีวิวรถน้องคำผานนะครับ วันนี้เราก็มาเอาใส่รถหลังรถกระบะมานะครับ แล้วกระบะคันนี้ก็ยังไม่เคยเอาออกคลิปนะครับ แล้วก็ ไปดูวิวที่เรามาถ่ายเลยนะครับ
นี่ครับบรรยากาศบ่มีบ้านคนเลยครับ นี่ครับอ้อมๆครับ ถนนก็สุดยอดครับ ถนนดีๆเลยครับ
แถวๆนี้ไม่มีหมู่บ้านคนด้วย
บ่
แถวๆนี้ก็ไม่มีหมู่บ้านคนด้วยนะครับ แล้วก็ เคยเอามาถ่ายแล้วหลายคลิปนะครับ ตรงนี้ก็
นี่ครับก็มากับน้องคำผานเหมือนเดิมนั่นแหละครับ นี่ครับ ใส่หลังรถกระบะมาเลยครับมันนี้ บรรยากาศครับโอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้อง เบิ่งครับ
น้ำขึ้นครับ เดี๋ยวนี้ ฝนตกทุกวันเลยครับสกลนคร
ฝนตกติดต่อมาสองวันแล้วครับ นี่ครับเพื่อจะหาหม่อง เหมาะๆให้พี่น้องครับ ได้รับชมคลิปนี้ครับ มาให้กันแล้วครับกับน้องคำผานครับ
เราก็จะเอารถลงกันเลยนะครับ
ตัดไปตอนเอารถลงเลยนะครับ
เราก็ได้เอาลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมารีวิวน้องคำผานกันเลยนะ เอาเลยนะครับ
มาดูชุดบนก่อนเลยครับ
อันนี้ก็ปลอกแฮนด์ปลอกแฮนด์เดิมนะครับ ประกับเดิม ปั๊ม บนของเวฟร้อยสิบไอนะครับ มือเบรกของ มือเบรกของมือเบรกเดิม
มือเบรกเดิมครับมือคลัตช์เดิมครับ
มาดูด้านล่างนะครับ
มา มาดูชุดล่างกันเลยครับ
อันนี้ก็เป็นจานของ แอล เอส นะครับ ซื้อมาก็แปดร้อยกว่าบาทนะครับ
ปั๊มล่างก็เป็นปั๊มเดิม
ปั๊มล่างปั๊มเดิมครับ สาย สายเดิมนะครับตัวนี้ โลของโยโกครับ ขอสิบเจ็ด ล้อห้าสิบ ซับสี่สี่สิบห้า ขอสิบเจ็ดนะครับตัวนี้
ยางเป็นลายข้าวโพด
ยางเป็นลายข้าวโพดนะครับ อันนี้ก็เป็นลูก อันนี้ก็เป็น เครื่องเป็นเครื่องร่างเดิมนะครับ ลูกห้าหกครับ
เฟืองตัวนี้เป็นเฟือง แอล เอส นะครับ ส่วน
เครื่องพ่นสีใหม่ครับ
ส่วนหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำ แอล เอส มาดูชุดหลังกันเลย
ตอนนี้ก็ใช้เป็นท่อ สูตรนะครับ โล ของ วันไซนะครับขอสิบเจ็ด แล้ว หกสิบ ทับเก้าสิบขอสิบเจ็ดนะครับ อันนี้ก็ใช้เป็นล้อยางข้าวโพดนะครับ
บิวไม้เกือบทั้งคันเลยครับคันนี้ครับ สวยๆเลยครับ
เบาะก็เป็นเบาะปาดของ เบาะใช้เป็นเบาะปาดของ เอกนาทองนะครับตอนนี้ สีแดงครับสวยๆเลย แล้วก็จะมา ลอง วิ่งนะครับว่ามันจะเป็นยังไง
Yeah. Ay, running out of breath, I've been running out of energy. Telling all your friends you don't wanna be a friend of me. You making up lies, why am I getting all the penalties? I wanna talk about this without talking to an enemy. I've been broken down like my food in my stomach. Hating these feelings, but act like I love it. I don't wanna cheat, nah, I want fair play. I don't wanna crash land like an airplane. I want you back, but when you act like that, like a one-sided talk, you don't call me back. Yeah, times were hard, and when you left, they got harder. My bed got colder and my room got darker. I'm still in
เราก็จะให้พ่อมาลองขี่กันเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ว่ามันจะแรงขนาดไหนครับคันนี้
แรงแน่นอนครับคันนี้รับประกันเลยครับ สุดยอด
เป็นไงครับเสียง แล้วก็ให้พ่อขี่ให้นะครับ ให้พ่อเลี้ยวก่อนนะครับ เราจะขี่ไปถึงนู่นครับหนู รถมัน เสียงมันเพราะๆเลยครับคันนี้ ไปนู่นแล้วครับหนู เป็นไงครับเสียง เห็นไหมครับอยู่นู่นเลย มาแล้วครับ แล้วก็จะมาให้ฟังเสียงเลยนะครับ เอาแบบค่อยๆนะครับ เป็นไงครับเสียง ลั่นๆเลยครับคันนี้ เป็นไงครับเสียงลั่นๆเลยครับคันนี้ ท่อสูบครับคันนี้ ฝากกดไลค์ให้ช่องพี่ Pee sai Burn ด้วยนะครับ สุดท้ายมาร์คกับเพลาพ่อลาไปก่อนนะครับ